ก้านใหญ่
ก้านใหญ่นั่นนะ
อันที่ว่าเฮาปีที่แล้วเฮามาถ่ายคลิปตอนนั้นน่ะ ขายได้หลายปานใดแล้ว
ตัวนี้นะบ่ ไหว ข่อยได้เงินหลายอยู่เด้อ ซุมในปีนี้นะ
ได้หลายแล้วบ่
เฉพาะซุมนี้นะ
เป็นหมื่นบ่
ข่อยก็ได้หมื่นกว่านี่ซุมนี้
นั่นๆ อันนี้เบิดอันเม็ดหลายปานใดนี่ยายแถมนี่
เม็ดกระป๋องหนึ่ง กระป๋องละ
เท่าไหร่
80
80
จ้ะ อันนี้นะ
ว้าย ขายได้หลายร้อยได้หลายพันเด้อนี่
อันนั้นน่ะ <laughs>
อันนี้ 60
จ้า กวางตุ้งนี่ โอ้ย 60 นี่
อันนี้เขาเอิ้นผักหยังนี่ยาย
ผักคะน้า
ผักคะน้า
คะน้า คะน้าหยังก็คะน้าหวาน บ่ คะน้าหอมน่ะนะ คะน้าหอม
อันนี้เด้ พูดอ่ะ คะน้าคือกันดีเนาะ
อันนี้ก็คะน้าหอม
ว้าด เบิ่งเด้อ
ตัวนี้นะบงก้อนตัวนี้
ราคาดีบ่เดี๋ยวนี้
โลละ 40 40
สุดยอด ส่งเจ้า สุดยอดครับ โลละ 40 40 ป๊าด ผักกาดกวางตุ้งดอกแน่ พูดอะงามคักครับ สุดยอดเลย
ต้นแปะเพิ่น
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ เป็นช่องสาระความรู้ เพิ่มพูนปัญญา เศรษฐกิจชุมชน แล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆ ไอเดียการสร้างอาชีพ พี่ยายมาแล้วพี่ยาย ยายเข้าไปลองนี่ก็ได้ ผมอยู่เบิ่งยาย โอ้ย เข้าไปส้มกัน
โอ้ ส้ม งามได้เลย ส้ม ตัวนี้ก็
เอา สวัสดีกัน หันมา หันมา
หันไปบ่
ยาย หันมาหา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ้านหยังนี่
บ้านคำน้ำเย็น
คำน้ำเย็น
ค่ะ
ตำบล
พังโคน
อำเภอพังโคน
อำเภอพังโคน
สกลนคร
จ้า
สกลนคร ป๊าดโธ่
อันนี้นะก้อน อันนี้นะก้อนนี่
เอาเวลาเอาไปขาย ขายจังได๋ยาย เป็นผักอันนี้
อันนี้ก็โล 40 ตัดส่งเขาเจ้าเลย
โลละ 40
จ้า
หมายว่าแม่นสี่ห้าอันหนึ่งบ่
มันก็บ่หลาย
บ่
โอ้ คนอันนั้นก็หวัดดีค่ะ
เออ นั่นล่ะ เออ
โอ้ย หวัดดีค่ะ
มีลูกค้ามาเอาเลยบ่ยาย
มาเอาตี 4 เขาเจ้าก็มาเอา
เออ
ตี 4 นี่ก็มาเก็บแล้วนี่ เก็บส่งเขาเจ้า
ก้านมันใหญ่ดีเนาะยายนี่เนาะ
จ้า ก้านใหญ่ บ่ได้ฉีดยาได้ กำลังเริ่มเลยได้นี่
บ่ มันกินจังซี่
แต่ก็บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
จ้า
วิธีการปลูกยายปลูกจังได๋อันผักอันนี้
อันนี้เขาก็หว่านคือตัวนั่นแล้วเขาก็มาบงหั่นนี่นะ แบบเบี้ยจังซั่นล่ะ
เฮ็ดจังได๋ เฮ็ดจังได๋ เอามาให้ฟังในตอนแรก
อันนี้ เขาเจ้า ตอนแรกมันบ่ เฮาก็กล้าเบี้ยมันแล้ว เฮาก็มาปัก ปักดำคือดำนานี่ล่ะนี่
บ่
จ้า ดำคือดำนานี่ล่ะ
ดำคือดำนา บัดนี้ดูแลได้ปุ๋ยบัดนี้
ใส่ปุ๋ย ใส่อันฮอร์โมน
ฮอร์โมน
กับอันขี้ไก่นี่ล่ะ
ฮอร์โมน
เป็นเน้นๆ คือเน้นขี้ไก่
ปุ๋ยสูตรเป็นปุ๋ยยูเรียใส่บ่ ยูเรีย
ยูเรียกับอีหยังก็ดอ
เสมอบ่
จ้า
ฮอร์โมน
กับฮอร์โมน
ใส่ฮอร์โมน เป็นฮอร์โมนลักษณะเฮ็ดให้มัน จ้า เป็นได
กับปุ๋ยปรับสภาพดินนี่เด้
ปรับสภาพดิน
จ้า เฮาก็บ่เปลืองปุ๋ย
พี่ก้านมันเบิ่งนั่นนะยาย เบิ่งก้านมันใหญ่
เอาก้านใหญ่ๆ
พอขายแล้วไปนี่ เอา
โอ้ย พอขายแล้วมันสิพออันนั้นล่ะพุ่น
เฮ้ย นี่สิเก็บเบิดแล้วนี่ โอ้ แต่ว่าลูกค้าเขามาเอาอยู่แล้ว
เอาไปส่งเขาเจ้า อ๋อ ไปส่งเขาเจ้าเลย
บัดนี้
แต่นี่คืออันบงถี่ได้นี่
บ่
จ้า
แต่ก็ยังงามอยู่เนาะยายเนาะ
แต่คันบงห่างกว่านี้มันสิต้นใหญ่กว่านี้อีกนี่ เฮาบงถี่ได้นี่
โอ้ พวกแน่พุ่นน่ะ
นี่บงถี่โพดนี่
เออ
นี่ยายลด โอ้ย เอาถี่โพดว่าบ่มี
อันนี้เขาเอิ้นผักคะน้ากวางตุ้งบ่ ผักคะน้าหยังก่อน
ผักคะน้าหอม ผักคะน้าหวาน
โอ้ ผักคะน้าหอม ผักคะน้าหอม ก้านใหญ่
ก้านใหญ่นั่นนะ
อันที่ว่าเฮาปีที่แล้วเฮามาถ่ายคลิปตอนนั้นน่ะ ขายได้หลายปานใดแล้ว
ตัวนี้นะบ่ ห่วย ข่อยได้เงินหลายอยู่เด้อ ซุมนี่ปีนี้นะ
ได้หลายแล้วบ่
เฉพาะซุมนี้นะ
เป็นหมื่นบ่
ข่อยก็ได้หมื่นกว่านี่ซุมนี้
นั่น อันนี้เบิดอันเม็ดหลายปานใดนี่ยายแถมนี่
เม็ดกระป๋องหนึ่ง กระป๋อง
ละเท่าไหร่
80
80
จ้ะ อันนี้นะ
ว้าย ขายได้หลายร้อยได้หลายพันเด้อนี่
อันนั้นน่ะ <laughs>
อันนี้ 60
จ้า กวางตุ้งนี่ โอ้ย 60 นี่
ยายมาทางพี่ก็ได้ มาไปเบิ่งแปลง
อันนี้ 60 นี่
อันนี้ผักกระจ้อน
ผักกระจ้อนอันนี้
เออ รถหลายทั้งนั้น ยายมา
ก็ได้แล้วล่ะ 4-5 พันนี่นั่น
บ่
จ้า
ยาย
นี่นั่น
ยายมาทางพี่ เสียงรถหลายดังแฮง โทษนะครับ เสียงรถติดถนนใหญ่ครับ
เสียงรถ
พื้นที่
อันนี้ล่ะมันอยากเบิดได้นี่ ทีแรกมันแฮงงามกว่านี้นี่
เออ
ทีแรกน่ะงามกว่านี้อีกเนี่ย แต่
อันนี้กวางตุ้งนี่คันสองสามแถวนี่ หนึ่งแถว สองแถว สามแถว ยายขายได้หลายปานใดกะว่า
ไม่ค่อยได้แล้วได้ 4,000 5,000 เพราะว่ามันไล่เอาโลละ 30 ข่อยก็ได้มื้อละ 30 40 โล
เออ
เออ ต่อมื้อนั่น
การปลูกก็คือกันกับคะน้า
คือกันกับคะน้า
บงคือยังเสียบดำนานี่แหละ
จ้า คือดำนานี่แหละนี่
อ๋อ
แต่ผักปีนี้มันเป็นราคา ผักปีนี้
ปีนี้เป็นราคาได้ยาย
จ้า
โลเท่า โลเท่าไหร่กวางตุ้งดอก
กวางตุ้งนี่โลละ 30 ตุข่อยส่งนั่น
คะน้านั่น 40
คะน้า 40 แต่ข่อยเก็บมื้อหนึ่งข่อยสิได้มื้อละ 50 60 โลพุ้นได้นี่
ฝั่งนี้เด้อซั่นยาย สลัด
ผักสลัดกับหองกระบง
สลัดนี่แพงบ่
สลัดน่ะแพงเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ
แต่ก็เลยบงเอา
เออ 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 เออ
แต่สิให้แพงมันก็อันนี้แล้วมันแพงกว่า แล้วมันก็ได้น้ำหนักพร้อมนี่
งามอีหลีนะยาย
อันนี้คือบงห่างเด้อนี่ บงห่างนี่
ฮะ
บงห่างก็ค่อยอีกนี่
เขาบงห่างแม่นบ่
แต่คันบงห่างมันก็
ผักบุ้งเป็นไงสะยาย ผักบุ้ง
ผักบุ้งก็โลละ 40
โลละ 40
จ้ะ
ได้จัก 40 โดนมาได้ละผักบุ้งนั่น
อันนี้ก็สิประมาณเดือนกว่ามันหนาว
มันหนาวมันบ่ขึ้นอยู่แล้วยายเนาะ
หนาวมันบ่ขึ้น
เอาไปเบิ่งผักบุ้งเฮานั่น
มันหนาวมันบ่ขึ้น
ได้ล่ะเบิ่งดู
เอาไปเขาเจ้าก็
เออ มาพี่
ญาติกันเลยแล้วนี่นะ
นี่ ผักบุ้งงามคักเนาะยายเนาะ
จ้า คันมันหนาวซื่อๆ
โลละ 40
จ้า โลละ 40
เบิดแถวนี่เบิดหลายจักโลนี่ต่อบ้านนี่
บ่ต่ำละ 50 60 60 โลน่ะได้อยู่แล้วล่ะนี่ แต่ถ้าแปลงของข่อยนะ ข่อยเสมอนะ ข่อยได้ 70
นี่
จ้า
เบิ่งนะครับ เบิ่ง โอ้ย
อันนี้ก็สิได้อยู่ดอก ย่างแค่ก็ 50
งามเนาะยายเนาะ
60 ไป เออ 50 โล 60 โลนี่ล่ะ
ใส่ปุ๋ยคือกันบ่ยาย
คือกัน
สูตรใดใส่ปุ๋ยแบบลักษณะการใส่ปุ๋ย
แต่ให้มัน ยาย อันถึก อันใส่ถึกที่ มันค่อยนั่นสูตรเสมอ
สูตรเสมอ
จ้า
ของบริษัทใดเสมอนะ
อันอีหยังก็โกห้าวนะ
ของโกห้าวนะยายเนาะ
จ้า ผสมกับ
ผักกัน
ยูเรีย
หอมแบะ หอมมันนั่นเด้อยาย
หอมป้อมนะโลละ 180
ปาด หอมป้อมโล 180 พี่น้อง
เขาท่มเบิดแล้ว อันนั้นโลละ
ผักชีก็มี
จ้า ผักชีนะโลละ 70
ผักชีโล 60 ผักหอมป้อมนี่โลละ 180
จ้า หอมป้อม
เบิ่งพี่น้อง โลละ 180 เขียวๆ นั่นบ่
จ้า
180
ผักชีนั่นสูงสุดก็ 70
ผักชีนี่
จ้า เดี๋ยวนี้ก็ส่ง 70 อยู่เดี๋ยวนี้
ระบบน้ำยายมาจังได๋
นี่หนองสากับอยู่บ่อ
เอามาจากหนองสานี่
อันนี้หนองสาสายน้อยนี่
โอ้
แต่สายใหญ่ข่อยเอาอยู่บ่อพุ้น หลังทางครัวดวงใจพุ้น
ปั่นขึ้นมา
ปั่นขึ้นมาเลย อันนี้เขาใส่สายใหญ่
โอ้
เอาอีหยังก็เขาเอิ้นหยังก็นอ อันไดบุบ่ไดเว่นะ ข่อยก็เอิ้นบ่เป็น
ครับ ครับ ยายไปทางพี้ยาย พี้มาเบิ่งผัก ผมสนใจพี้ อู้ ผักอันนี้แหม
เออ นี่มันกำลังงาม
เบิ่งก้านมันน่ะแหม
ข่อยหลายอันนี้นั่น
ฮะ
งามกว่าตัวนั้นของลูกนี่งามหลาย ตัวนี้ข่อยมักอยู่นี่
บ่ เกิดจากจังยายแบบจังซี่ คือจังเขียวต่างกันคักแท้
เอ้า ตัวนั้นมันแก่กว่ากัน
โอ้ย
ตัวนั้นคือว่ามันเกินแล้วจังซี่นะ มันกายแล้ว มันดุนแล้ว
มันงามตัวนี้ยาย
จ้า
เบิ่งก้านมันครับ
อันนี้มันก็นำหลังมันก็ยังได้ขายติดๆ กัน
เออ
เพราะว่าเพิ่นรอเอาแปลงหนึ่งออกแล้วมื้ออื่นเพิ่นก็สิเอาตัวนั้นออก สามสี่มื้อก็เบิดดอกไป
อันส่ง บงนี่ท่านบอกได้บ่ที่วิธีการบงยายนะ
จ้า แบบนี้ล่ะนี่ นี่
บงโดนมาได้นี่
ได้สองสามมื้อนี่ล่ะนี่
เพิ่นละติดขึ้นเนาะ
จ้า
นั่นครับ วิธีการบง
แล้วก็ใส่ปุ๋ยบัดนี้
ปุ๋ยเอาสูตรเสมอใส่จังซี่บ่
จ้า สูตรเสมอ แต่เดี๋ยวนี้ยังเอาสูตรอีหยังก็คือ สูตรอันหยังนอ การเดียวกันนี่ล่ะ
เออ เออ เออ
แต่มันหาบ่คักเฮาสูตรเสมอ มันกินไวกว่ากัน
เออ งามคักเนาะ
งามเด้อล่ะเข้ามานะ
<laughs> โอ้ย ผักใหญ่นะของเนี่ย
โอ้ งาม
คาดการณ์ว่าปีนี้นี่ คือจังหอมป้อมนี่โลละเท่าไหร่ก็
180
ปาด
ส่งอยู่ประจำเลยเดี๋ยวนี้
180 มีคนซื้อเทื่อละจักกิโลกัน
จ้ะ
เขาเจ้าแม่ค้าคนกลาง
มันสิเอาอันทั้งอันวาลิตนี่ก็บ่ต่ำละ 6-7 โล ก็เพิ่มเข้าไปก็ตกมื้อละ 10 โล
10 โล 1,800
จ้า
แต่ผักหอมป้อมนี่
จ้า
ตาเข้าท่าอยู่เด้อ
แต่ข่อยขายผักดอกข่อยยังตกมื้อละ 1,000 กว่า
ผักดอกน่ะ จ้ะ ผักดอกกาดกวางตุ้งน่ะบ่
กวางตุ้งนั่นล่ะ อันบัดนี้ลูกข่อยเป็นแฮงได้หลายกว่าข่อยอีก
เออ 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 การให้น้ำให้เช้าแลงบ่ยาย
อันลางเทื่อก็เช้าแลง คันเฮาบ่ยาก คันเฮายากก็หดเวลาเดียว
ครับ
ก็บ่เป็นหยัง
ตอนเช้าแม่นบ่ยายหด
จ้า
เห็นยายหดยามมื้อเช้า
จ้า ตอนเช้าแล้วก็แล้ว
ให้นางมันย่าง ย่าง ย่าง ย่าง
มาเดินมานี่ลูก เดิน เดินมาลูก เดินมา
เดินตามมาเด้อ คักอีหลีเบิ่งนะผัก
โอ้ มัน
สลัดเพิ่นราคาดีเด้อยายเนาะ
จ้า สลัดก็เป็นราคาอยู่ แต่เพิ่นนั้นยังบ่ทันได้ใหญ่ ของกะแปะนี่ก็ได้
เออ
แต่ตัวนี้เพิ่นก็ช้าแหน่จักหน่อย
ครับ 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 สุดยอด งามอีหลีผักยาย การให้ปุ๋ย การให้หยัง อันนั้นผักหยังสิยาย
ทางนั้นเพิ่นก็หว่านผักอันหอมป้อม ผักหอมป้อม ผักอันนั้นกัดซอย
แปลงน้อยๆ สุดขวาทางขวานี่กำลังสิยายจะมาบงบ่
บงนี่ล่ะ สิบงอันนี้ล่ะ อ๋อ ผักกวางตุ้งคือกันนี่ก็ได้
เออ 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 เออ
ก็สิเอาซุมนั้นลก ซุมนั้นออก เอาซุมนี้ลง
สุดยอด สุดยอด เบิ่งนะครับ ผักยายนะครับ มันเป็นอีหยังที่แบบงามเนาะยายเนาะ
จ้า มันก็
คันผักกาดอันนี้ก็เขาตัดมันแตกออกอีกด้วยยายเนาะ
แตกนี่เด้ กำลัง
ยาย ผมถามแหน่ บางเจ้าเขาเจ้าว่าพอตัดแล้วมันเปื่อย มันเกิดจากอีหยังยาย
อันคือมัน อันนี้แล้วมันเป็นโกนนี่แล้วนี่ คือมันเป็นโกนจังซี่แม่นบ่ ลาง
อันมันเป็นโกนแม่นบ่
แม่น คันโตใดมันทนทานมันก็อยู่นี่เด้ อยู่ได้
เออ คันอันมัน
บ่ทนทานก็เปื่อยนี่เด้ นี่ นี่ นี่
คันมันโกนแม่นบ่
จ้า นี่
ถืกน้ำแล้วเปื่อยจังซี่บ่
จ้า เพราะว่าเฮาหดน้ำหลาย
เออ
คือเฮาก็ต้องการให้มันอันแหน่งแล้วมันเร่งขึ้นจังซี่นะ
เกิดจากการตัดแล้วก็มีเชื้อราเข้าบ่ยาย หรือจังได๋
บ่ เชื้อรานี่บ่ค่อยมีดอก มันสิน้ำเข้าธรรมดาคือว่าเฮาหดหลาย
อ๋อ น้ำ มันก็เลยเปื่อย
มันเปื่อย
คันตัดส่วนมากมีเปื่อยหลายบ่ของยาย
ก็บ่หลาย ธรรมดานี่เด้ ก็บ่ถึงกับหลาย
มีหน่อยนึง จังซั่นละหั่น ก็เป็นเรื่องปกติแม่นบ่ คันมันเป็นจังซี่ ปกติ สุดยอด
แต่คันมัน สุดยอด เฮาบ่ต้องไปเร่งน้ำปานใดนะ มันก็สิทนทาน ครับ แต่ขี้ดินซุ่ม อันนี้มันก็ต้นใหญ่แหน่งใหญ่
เออ ยาย คันพูดถึงแล้วเลย รายได้ปีนี้เฮานี่ คันแบบผักราคาแพงสูงๆจังซี่นี่ เฮาสิได้บ่ กะว่าสิได้บ่หลักแสนนี่ยาย
บ่ คันปลูกประมาณนี้ เพื่อสิฮอดตกแล้งมันก็สิได้อยู่แล้ว คันเพื่อสิฮอดตกแล้งปีนี้
ตกแล้งนี่ ปีนี้ เพราะว่าปีนี้ราคาผักสูง
จ้า ราคาผักสูงปีนี้
สุดยอด สุดยอด
มันก็เปื่อยเป็นบางอัน
สุดยอด สุดยอด เอาเป็นกำลังใจให้คุณยาย
ค่ะ
ขอบคุณยายที่
จ้า
บ้านเฮานี่ บ้านหยังก็
คำน้ำเย็น
คำน้ำเย็น ตำบลวังโคน ค่ะ อำเภอวังโคน สกลนคร
ค่ะ
ติดริมถนน
ถนนนี่ล่ะ
ถนนบ้านอัน จากแยก
จากแยกเขื่อนนี่นะ
แยกเขื่อนมาเขาวังโคน
จ้า
อยู่ฝั่งซ้ายออกมา มาเส้นวาริชเนาะ
จ้า
หน้าเทคโนไปง่ายๆ
จ้า
ถามหา มีมาเบิ่งแปลงผัก ผู้ใดอยากซื้อมาซื้อตลาดเรานี่ครับ ผู้ส่งขายบ่อั้นนี่
ขายตลอด
ขายสุดยอด สุดยอด เป็นกำลังใจนะยายเด้อ
จ้า
เดี๋ยวสิมาลอยมาหาอีกยามมื้อแลงจังซี่ล่ะ จ้า สุดยอด สุดยอด เป็นกำลังใจให้ยาย เป็นกำลังใจให้เยี่ยมยอด
จ้า
สุดยอด
จ้า
ครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ สุดยอดจริงๆครับ ผักเนี่ยงามอีหลี ยายบอกว่าน่า ต้นตกแล้งมาเนี่ย คิดว่าน่าจะได้หลักแสนนะยายนะ
จ้า ได้
สุดยอด
คือแนวนี้นั่น
เยี่ยม เยี่ยม
ราคามันดีนะ
แจ๋ว แจ๋ว
จ้า